สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่ คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัด ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่โรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อติดตามการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ โรงเรียนบ้านสลวงนอก โรงเรียนวัดบวกครกเหนือ ศูนย์การเรียนบ้านเรียนโฮมสคูล ที่คลับเฮาส์ หมู่บ้านกุลพัฒน์วิว 6 ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เห็นถึงการจัดการที่หลากหลาย อย่างเช่น โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ เป็นโรงเรียนลำดับที่ 5 ในกลุ่มโรงเรียนนวมินทราชูทิศ 5 ภูมิภาค ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ ในจังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมตอนต้นแบบทั่วไป และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในแผนการเรียน วิทย์คณิต อังกฤษคณิต อังกฤษฝรั่งเศส อังกฤษเยอรมัน อังกฤษญี่ปุ่น และอังกฤษจีน โดยมีกิจกรรมเสริมทักษะความสนใจ และทักษะอาชีพให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัด เช่น ด้านดนตรี ด้านเสริมสวย ด้านศิลปะ ด้านเทคโนโลยี เป็นต้น โรงเรียนบ้านสลวง เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่นวัตกรรม และจัดการศึกษาให้แก่เด็กชายขอบ ซึ่งโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม โรงเรียนมีการนำโคดดิ้งมาใช้ ให้สอดรับกับการทำเกษตร โรงเรียนสลวงยังได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครอง ด้วยการตามเด็กกลับมาเรียน เนื่องจากพบว่าเด็กจบการศึกษาออกไปแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาต่อ และเลือกมีครอบครัวก่อนวัยอันควร ซึ่งกระบวนการดึงเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้ คือการสอนด้านทักษะอาชีพ เพื่อให้เด็กได้ความรู้ด้านอาชีพไปเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนโรงเรียนวัดบวกครกเหนือ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีการบริหารจัดการเรื่องสถานศึกษาปลอดภัยได้อย่างดีเยี่ยม มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน ในการช่วยแก้ไขปัญหาความปลอดภัยให้เกิดขึ้น ครอบคลุมทุกมิติ เพราะโรงเรียนมองว่าสถานการณ์โควิดทำให้เด็กต้องหยุดการเรียนการสอนในโรงเรียนไป 2 ปี เมื่อมีการเปิดเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบในปีการศึกษา 2565 อาจทำให้เด็กแต่ละคนมีความหลากหลายทางพฤติกรรมได้ ดังนั้นความร่วมมือของโรงเรียนกับชุมชน จึงเป็นการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งของการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ ได้แนวคิดของการศึกษา มองว่าสถานศึกษาแต่ละแห่งสามารถคิดค้นหลักสูตรของตัวเองได้ เพื่อให้เกิดการเรียนที่ตอบโจทย์ชุมชนและท้องถิ่น และเน้นการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ให้มากขึ้น เนื่องจากการศึกษาที่มีความหลากหลาย และเด็กมีความต้องการทางการเรียนที่แตกต่างกัน
การจัดการศึกษาเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยมันมีหลายบริบท แล้วก็มี ความหลากหลายของกลุ่มเด็กที่ไม่เท่ากันความ
อืมค่ะ
ต้องการก็ไม่เท่ากัน อย่างเช่นกลุ่มเด็กชายขอบเนี่ยก็อาจจะแค่ต้องการที่ มีการศึกษาในการที่จะไปตอบโจทย์เรื่องอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ไปดูในเขตพื้นที่นวัตกรรม
อือฮึ
ก็ได้มีการซึ่งจะจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเด็กโรงเรียนชายขอบนะคะซึ่งก็
อืม
เราก็ได้เห็นว่าเขาก็สามารถจัดได้ก็จะมีความ สอดรับในเรื่องของการเกษตรเข้าไป ในเรื่องเลยแต่เพื่อที่จะสอดรับกับพื้นที่
อืม
เพราะว่าในชุมชนตรงนั้นก็ต้องมีการเป็นเกษตรกรรม แล้วก็ เป็นเกษตรกรแล้วก็มีการใช้เอาสอนพวก coding ดิจิทัลต่างๆเข้าไปเสริมให้กับเด็กๆ
อืม
เพื่อให้เขาเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในบ้านจัดการในบ้านของเขาในจัดในกับท้องถิ่นของเขาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการที่จะทำแล้วก็โรงเรียนก็พยายามที่จะ
อือฮึ
สร้าง ให้ ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้เด็กๆกลุ่มนี้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ มีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาหมายความว่าเขาอาจจะ เหมือนกับว่าอาชีพบางทีเนี่ยบางทีจะไม่ได้มีการไม่ได้เรียนสูงนักแล้วก็ไม่ได้
อืม
อาจจะต้องเหมือนกับมีครอบครัวไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดึงเขากลับเข้ามาในระบบการศึกษาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้คือเติบโตในห้วงเวลาที่เขาควรจะต้อง
อ๋อ
grow up แบบไหน เติบโตแบบไหน
อืม
ใช่ไหมคะเพื่อให้ช่วงเวลาชีวิตของเขาเนี่ยได้อยู่ในกรอบของการ เบ้าหลอมของการศึกษาตลอดจนอาชีพ จนให้เขามีพร้อมถึงจะมีครอบครัวได้
อืมค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะไปสู่ระบบของการมีครอบครัวเร็ว แล้วก็
อืม ขาดทักษะอาจจะไม่มี
ขาดทักษะในเรื่องของโอกาสต่างๆใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นการสร้างโอกาส
อาชีพที่จะเลี้ยงครอบครัวอืม
แล้วก็เราก็ได้พบว่ามีเด็กกลุ่มนี้กลับเข้ามาในระบบเยอะ แล้วก็ได้จัดในเรื่องของที่พักให้เด็กได้มีโอกาส เพราะเรื่องของการเดินทางเนาะ
อืม
เพราะในบางพื้นที่เนี่ยก็จะเรื่องของการเดินทางก็จะเป็นปัญหาอุปสรรค เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กก็สะดวกขึ้น รัฐเองก็ได้จัดสถานที่เขากลับเข้ามาในส่วนได้เห็นกองในเรื่องของ โรงเรียนโฮมสกูลนะคะก็ได้เห็นว่าคือว่าวันนี้การศึกษาเนี่ยมันมีการจัดการศึกษาหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ตอบโจทย์กับคนหลากหลายกลุ่มนะคะ ตลอดจนวันนี้ก็ได้มาดูโรงเรียน ที่ดูเน้นเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งก็เป็นกลุ่มโรงเรียนเป็นเรื่องของควิกวินที่เราเองก็ได้ให้ความสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าจากสภาวะสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปโดยรวดเร็วจากสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ เด็กๆเองก็อยู่ในบ้าน กว่า 2 ปีแล้วกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา ก็มีมิติในเรื่องของความปลอดภัยที่แตกต่างกันนะคะในเรื่องของสภาพจิตใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นความเชื่อมโยงของโรงเรียนเองก็ได้ทำงานเชื่อมโยงกับชุมชนนะคะแล้วก็ได้สร้างเครือข่ายเข้มแข็งในการที่จะดูแลเด็กๆ แล้วก็ตลอดจนในเรื่องของการพัฒนาของเรื่องจิตใจ เพราะก็มีซึ่งวัดก็เป็นส่วนองค์ประกอบอยู่ในพื้นที่ด้วย ก็ได้มาเชื่อมโยงกันต่างๆ ในการที่จะดูแลแล้วก็พัฒนาทุกด้านให้สามารถที่จะ ทำให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ
จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษา และการฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียนที่มีความบกพร่อง และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนทางร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และงานอาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาพอเพียง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง พัฒนาทักษะงานอาชีพของนักเรียน ส่งเสริมความสามารถนักเรียนด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ และกีฬา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์